สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดในรอบบ่ายนะครับล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานจากสื่อสเปนออกมาระบุว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เสนออองโตนีมาซิยาลให้กับสโมสรเรอัลมาดริดแบบยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดในปีหน้านะครับเนื่องจากว่าสโมสรเรอัลมาดริดนั้นยังคงเป็นหนึ่งในไม่กี่สโมสรที่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยให้กับอองโตนีมาซิยาลได้โดยปัจจุบันนะครับอองโตนีมาซิยาลเนี่ยได้รับค่าเหนื่อยกับสโมสรแมนยูอยู่ที่ 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับสื่อเบื้องต้นยังระบุเหตุผลอีกนะครับว่าทำไมสโมสรเรอัลมาดริดอาจจะยืมตัวอองโตนีมาซิยาลได้นะครับก็เพราะว่าในตอนนี้นะครับสโมสรเรอัลมาดริดนั้นประสบปัญหานักเตะมีอาการบาดเจ็บครับคล้ายๆกับแมนยูเลยนะครับโดยตอนนี้นักเตะหลักๆของเรอัลมาดริดเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บเยอะและอีกอย่างเนี่ยกองหน้าก็ยังไม่ได้มาคนใหม่สักทีนะซึ่งเดิมทีนะครับสโมสรเรอัลมาดริดจะเซ็นสัญญากับเคริมเอ็มบัปเป้แต่เนื่องจากงบประมาณที่จำกัดทำให้ไม่สามารถเซ็นสัญญาได้นะครับก็คงรอดูกันต่อไปนะครับว่าทางสโมสรเรอัลมาดริดจะตอบรับข้อเสนอของสโมสรแมนยูหรือไม่นะครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดการซื้อขายนักเตะมันก็กำลังจะปิดแล้วนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับที่ตามรายงานของสื่อเดอะซันได้ออกมารายงานว่า เวสต์แฮมเปิดการเจรจากับสโมสรแมนยูอีกครั้งในเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์โดยเวสต์แฮมนั้นยินดีจะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับแม็กไกวร์จากเดิม 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เป็น 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์และเสนอสัญญา 4 ปีและกองหลังรายนี้ก็พร้อมที่จะย้ายไปเวสต์แฮมทันทีถ้าหากว่าได้ค่าเหนื่อยตามนี้แม้ปัจจุบันค่าเหนื่อยแม็กไกวร์จะอยู่ที่ 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็ตาม ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเวสต์แฮมนั้นก็เคยยื่นข้อเสนอ 30 ล้านปอนด์ให้กับแมนยูพิจารณาไปแล้วแต่ปัญหาก็คือว่าทางแฮร์รี่แม็กไกวร์นั้นต้องการเงินชดเชยกับแมนยูมากกว่า 6 ล้านปอนด์แต่แมนยูไม่ยินดีจะจ่ายค่าชดเชยให้กับแม็กไกวร์มากขนาดนั้นก็เลยทำให้ดีลของแม็กไกวร์แล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยมันล่มลงนะครับไม่เกิดขึ้นจริงนะก็คงต้องรอดูกันต่อไปสักพักนะครับว่าทางแม็กไกวร์จะพอใจกับข้อเสนอใหม่ที่เวสต์แฮมยื่นมาหรือเปล่านะครับ และทางแมนยูกับเวสต์แฮมเนี่ยจะหาทางออกกันอย่างไรในกรณีของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับเพราะว่าตลาดการซื้อขายนักเตะจะปิดลงแล้วนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเรกิลอนนะครับที่ตามรายงานของ Sky Sport ได้ออกมาระบุว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ให้ความสนใจยืมตัวแบ็คขวาของท็อตแนมสเปอร์อย่างเรกิลอนซึ่งแบ็ครายนี้ก็เคยมีข่าวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อ 2 ปีที่แล้วสาเหตุที่สโมสรแมนยูให้ความสนใจมาจากว่าแบ็กซ้ายของสโมสรแมนยู2คนอย่างลุคชอและทาเรลมาลาเซียได้รับอาการบาดเจ็บทำให้ตอนนี้ eriktenhak นั้นมีทางเลือกอยู่2ทางก็คือ 1 ก็คือว่าสโมสรแมนยูอาจจะทุ่มเงินซื้อนักเตะเข้ามาเพื่อทดแทนตำแหน่งนั้นๆ 2 ก็คือว่าทางด้านสโมสรแมนยูอาจจะยืมนักเตะจากสโมสรอื่นเพื่อมาทดแทนเสียก่อน ซึ่งในตอนนี้ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีว่าสโมสรแมนยูนั้นได้สูญเสียเม็ดเงินมหาศาลหลังจากเซ็นสัญญากับลามุดฮอยลุน เมสันเมาส์ และก็อังเดโอนาน่าทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้จำเป็นต้อง save ค่าใช้จ่ายอย่างยิ่ง และถ้าจำเป็นจะซื้อผู้เล่นคนอื่นเข้ามาใหม่เนี่ยทางสโมสรแมนยูก็ต้องขายผู้เล่นคนเก่าออกก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงการผิดกฎ Financial Fair Play นะครับที่ทางฟีฟ่านั้นตั้งไว้นะอย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจจะยืมตัวเลกิลอนจริงๆเนี่ยก็อาจจะสามารถยืมตัวได้นะครับเพราะว่าเลกิลอนเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่ของสเปอร์อีกด้วยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของดีนเฮนเดอร์สันนะครับที่ตามรายงานของลอรี่วิทเวลผู้สื่อข่าวจากเดอะแอตแลนติกได้ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูไนเต็ดจะได้รับเงิน15ล้านปอนด์บวกกับ5ล้านปอนด์จากการขายดีนเฮนเดอร์สันให้กับทางสโมสรคริสตัลพาเลซนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับที่ได้ออกมารายงานเหมือนกันนะครับว่าทางสโมสรคริสตัลพาเลซจะสรุปข้อตกลงของดีนเฮนเดอร์สันกับสโมสรแมนยูในเร็วๆนี้และคาดว่าทางดีนเฮนเดอร์สันก็อาจจะย้ายไปซบกับสโมสรคริสตัลพาเลซแบบถาวรเลยนะครับผมตอนนี้เหลือแค่ว่าทางดีนเฮนเดอร์สันจะชูเสื้อที่สโมสรคริสตัลพาเลซวันไหนนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของราฟาเอล วารานนะครับที่เจ้าตัวนั้นได้ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งนะครับโดยสาเหตุที่เปลี่ยนตัวออกก็คือว่าเจ้าตัวนั้นมีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับปัญหาอาการบาดเจ็บเนี่ยก็มีอยู่2ที่นะครับก็คือกล้ามเนื้อและก็ข้อต่อนะครับโดยตอนนี้ทางเทนฮากได้ออกมายืนยันแล้วว่า ทางวารานเนี่ยมีปัญหาอาการบาดเจ็บและตอนนี้ทางสโมสรแมนยูก็กำลังเร่งวินิจฉัยว่าจะเจ็บมากน้อยเพียงใดและจะใช้ระยะเวลาในการพักรักษาตัวเนี่ยนานเพียงใดนะครับและอีกอย่างสาเหตุที่เขาเปลี่ยนออกคือว่าเขาไม่อยากจะเสี่ยงให้วารานอยู่นานกลัวว่าวารานเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บที่เรื้อรังนะครับคงต้องรอให้สโมสรแมนยูนะครับได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าวารานเนี่ยมีปัญหาอาการบาดเจ็บตรงไหนและจะใช้ระยะเวลาในการพักรักษาเนื้อรักษาตัวเนี่ยนานเพียงใดนะครับโอ้โหนับเป็นว่าเป็นปีชงเลยของแมนยูนะครับมีแต่ปัญหาอาการบาดเจ็บนักเตะเจ็บนะครับโดยล่าสุดนี้ลุคชอก็เจ็บใช่ไหมวารานก็มาเจ็บอีกมาลาเซียก็มาเจ็บอีกโอ้โห ยับยับเลยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของตูรามนะครับที่ตามรายงานของเลกีฟสื่อของฝรั่งเศสได้ออกมาระบุว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงติดตามสถานการณ์ของตูรามอยู่เพราะว่าสโมสรแมนยูนั้นมองว่าตูรามจะเป็นตัวแทนของ casemiro และตูรามนั้นจะเล่นคู่กับ casemiro ได้ดีกว่านะครับซึ่งคาดว่าค่าตัวของตูรามนะครับก็อาจจะอยู่ที่34 ล้านปอนด์ก็เป็นไปได้นะครับก็คงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าสโมสรแมนยูจะเซ็นสัญญากับตูรามหรือเปล่าเพราะในตอนนี้นอกจากตูรามแล้วเนี่ยสโมสรแมนยูก็ยังสนใจจะเซ็นสัญญากับอัมราบัตนะครับและทางอัมราบัตก็ยังรอให้สโมสรแมนยูยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้สโมสรฟิออเรนติน่าพิจารณานะครับแต่ตอนนี้แมนยูก็ยังไม่ยื่นนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhak นะครับที่ได้ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเซ็นสัญญาอย่างน้อย1คนก่อนที่ตลาดการซื้อขายนักเตะนี้จะปิดลงนะครับคาดกันว่าทางสโมสรแมนยูนั้นก็กำลังพยายามนะครับพยายามหาผู้เล่นเข้ามาอยู่นะครับตอนนี้เนื่องจากว่าสโมสรแมนยูประสบปัญหาผู้เล่นมีอาการบาดเจ็บนะครับไม่ว่าจะเป็นลุคชอไทเรลมาลาเซียนะครับซึ่งเมื่อคืนนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าเอาดิโก้ดาโลมายืนตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับเป็นอะไรที่สอบไม่ผ่านมากๆนะเป็นการสอบตกที่ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่ามันแต่ที่แน่ๆนะครับถ้าเกิดว่าสโมสรแมนยูจะเซ็นสัญญาอย่างน้อย1-1 คนหรือ2คนเนี่ยแมนยูก็จำเป็นต้องขายผู้เล่นออกเสียก่อนนะครับในตอนนี้ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของอังเดโอนาน่านะครับที่ตามรายงานของลอรี่วิดเวลผู้สื่อข่าวจากเดอะแอตแลนติกได้ออกมาเปิดเผยว่าอังเดโอนาน่าอาจจะไม่กลับไปรับใช้ทีมชาติแคเมรูนอีกครั้งหลังจากที่เจ้าตัวมีประเด็นกับทีมชาติแคเมรูนนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วนะเขาไปทัวร์ฟุตบอลโลกกันมานะครับแล้วก็มีปัญหาแบบไม่ถูกคอกันไม่ลงรอยกันนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ทีมชาติแคเมรูนก็มีคิวเตะในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับและนี่จะเป็นรายการตัดสินว่าผู้รักษาประตูรายนี้จะกลับไปรับใช้ทีมชาติอีกครั้งหรือไม่นะครับถ้าเกิดว่าไม่เห็นโอนาน่าไปเล่นให้ทีมชาติแคเมรูนในรายการแอฟริกาคัพออฟเนชั่นเนี่ยแสดงว่าทางโอนาน่าเนี่ยไม่เล่นให้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเห็นโอนาน่าไปเล่นให้ทีมชาติอยู่นะครับแสดงว่าเขากลับมาเล่นให้ทีมชาติอีกครั้งนะครับผมต้องรอดูกันต่อไปว่าทางโอนาน่าจะตัดสินใจอย่างไรกับการรับใช้ทีมชาตินะครับ
ครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ